ดูแลน้องนากในวันนี้นะคะ น้องนากที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ คือนากเล็กแรดฟัน
น้องหน้าเอาพีเตอร์ครับ
และนี่คือการแสดงโชว์ในรอบการให้อาหารในรอบเช้านะคะ เรามีน้องๆในการจัดแสดงโชว์ทั้งหมด3ตัวค่ะ โอเค เรามาแนะนำน้องๆกันก่อนนะคะ น้องตัวแรกค่ะ น้องตาหวานค่ะตาหวานหันไปสวัสดีค่ะนะพี่ใสพี่ใสแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคกูเก่งมาก น้องตัวที่สองค่ะ น้องน้ำใสค่ะ น้ำใสสวัสดีค่ะนะหนึ่งสองยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จสามสี่ห้าเก่งมาก โอเคอ่ะพี่ฟ้าหันไปค่ะสวัสดีค่ะนะ ช้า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 สวัสดีค่ะโอเค เก่งมากโอเคอ่ะพี่ตะวันยืนขึ้นค่ะ มือขึ้นสูงๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้าแปะมือด้วยโอเคกูดเก่งมากอ่ะน้ำใสนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแปะมือโอเคกูด โอเคพี่ฟ้านับหนึ่งสองสามสี่ห้าแปะมือแปะมือกูดพี่ใส่กลับมาเร็ว น้ำใสกลับมายืนก่อนโอเคอ่ะพี่ตะวันพี่ตะวันปุ๊บชึบปุ๊บชึบโอเคเก่งมากกูด โอเคอ่ะน้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บนับหนึ่งสองสาม
3เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ This is Asian small crown otter. This otter is the smallest otter in the world. Maximum height is 63 centimeters. They can be found in freshwater source in Asia. ค่ะเราสามารถพบเจอน้องนาคสายพันธุ์นี้นะคะ
ครับ
ได้ในบึงชายเลนในทวีปเอเชียนะคะ
เป็นปลาแน่เลย
They have brown color fur and they are two layers, giving warmth to the body and waterproof.
จริงเห รอ
ค่ะเขาจะมีขนสองชั้นนะคะ และมีสีน้ำตาลค่ะ ชั้นในจะให้ความอบอุ่น
เนี่ย
และชั้นนอกสามารถกันน้ำได้นั่นเองนะคะ และเห็นน้องน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ครับ
เขาจะมีกลิ่นตัวที่เหม็นสาบมากๆนะคะ
บ๊ายบา
เพราะว่าเขาจะมีต่อมปล่อย
ย